สวัสดีเพื่อนๆชาว Holysai ทุกคนนะครับ ดูเหมือนว่าช่วงท้ายปีนี้หลายๆแบรนด์จะงัดสินค้าตัวเด็ดออกมาให้เราได้เห็นกันมากขึ้น รวมไปถึงชุดหูฟังจากทาง AFUL ซึ่งล่าสุดครับเขาได้เปิดตัวชุดหูฟัง In-Ear Monitor ระดับเรือธงที่มาพร้อมชุดไดเวอร์คุณภาพ สิบสี่ ตัว และตอนนี้ตัวชุดหูฟังได้มาอยู่กับเราแล้วกับ AFUL Dawn-X ชุดหูฟัง In-Ear Monitor ระดับตัวท็อปที่สินค้าล็อตแรกเมื่อเข้าถึง Holysai ก็หมดในทันทีรายละเอียดจะเป็นยังไงแล้วมาติดตามชมไปพร้อมกันนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันให้ด้วยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ เราตามไปดูพร้อมกันเลย AFUL Dawn-X ชุดหูฟัง In-Ear Monitor ระดับเรือธง รุ่นล่าสุดจากทาง AFUL ซึ่งก่อนหน้านี้ครับเพื่อนๆ น่าจะคุ้นเคยกับตัว AFUL Performer ห้าบวกสอง ซึ่งมันก็คือ AFUL Performer เจ็ด นั่นแหละ ซึ่งเป็นชุดหูฟังที่เสียงดีอีกหนึ่งรุ่น และล่าสุดครับทาง AFUL เขาได้เปิดตัวชุดหูฟังรุ่นใหม่อย่าง AFUL Dawn-X ซึ่งเป็นชุดหูฟัง In-Ear Monitor ที่เขาใส่ไดเวอร์มาสูงสุดถึง สิบสี่ ตัว ใช่แล้วครับ สิบสี่ ตัวโดยเขาจะเลือกใช้ไดเวอร์ Dynamic แบบ แอล เอส อาร์ ขนาด สิบมิลลิเมตรหนึ่งตัว ซึ่งเป็นตัวไดเวอร์ที่ทาง AFUL เขาได้ทำการพัฒนาขึ้นมา จนได้เนื้อเบสที่มีความแน่นกระชับ ลงได้ลึกอย่างมีจังหวะ บวกกับการทำงานร่วมกับไดเวอร์ บี เอ ถึง แปด ตัว ซึ่งเป็นชุดไดเวอร์ที่ทาง AFUL เขาได้ทำการพัฒนาขึ้นมาเช่นกันแถมยังปรับจูนเสียงในย่านกลางและแหลมให้มีความสมดุล และสามารถดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจนมากๆ และยังไม่พอครับ ยังมาพร้อมกับไดเวอร์ Electrostatic จากทาง Sonion ถึง สี่ ตัว ซึ่งตัวไดเวอร์ตัวนี้ครับเขาจะเสริมให้เวทีเสียงมีความกว้างแถมยังจัดตำแหน่งของชิ้นดนตรีและเสียงร้องให้ออกมาได้อย่างแม่นยำ บวกกับการทำงานร่วมกับไดเวอร์ Bone Conductor อีกหนึ่งตัว และด้วยการปรับจูนที่เป็นเอกลักษณ์และมืออาชีพของ AFUL จนได้แนวเสียงที่มีความสมดุลและเป็นธรรมชาติ ด้วยการออกแบบชุด crossover แบบไฟฟ้าสถิตที่ช่วยปรับจูนในตัวไดเวอร์แต่ละตัวให้มีความเข้ากันในทุกย่านเสียงอย่างไร้รอยต่อ และด้วยคุณสมบัติของไดเวอร์ Electrostatic ที่เขาจะช่วยเสริมเวทีเสียงให้มีความกว้างกว่าชุดหูฟังรุ่นทั่วๆไปแถมยังคงให้รายละเอียดที่มีความชัดเจน ทั้งเสียงแหลมและเสียงกลาง ที่สามารถดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจนมากที่สุด ซึ่งเป็นจุดเด่นของชุดหูฟังรุ่นนี้ บวกกับเทคโนโลยีแบ่งความถี่เครือข่าย อาร์ แอล ซี ที่ถือได้ว่าเป็นเทคโนโลยีจากทาง AFUL ซึ่งจะช่วยให้แต่ละไดเวอร์ทำงานบนความถี่ที่กำหนดไว้ได้อย่างแม่นยำ รวมไปถึงระบบปรับสมดุลแรงกดทับที่จะช่วยลด resonance ที่เกิดขึ้น ทำให้เสียงที่ขับออกมามีความนุ่มนวล ลดความบวมและเสียงฮัมที่เกิดขึ้น ทำให้เนื้อเสียงที่ขับออกมามีความนุ่มนวลฟังสบาย ไม่รู้สึกล้าหูโดยในส่วนของการออกแบบตัวชุดหูฟังครับ ต้องบอกเลยครับว่ารอบนี้ทาง AFUL ทำออกมาได้อย่างพรีเมียมมากๆ โดยเฉพาะหน้า faceplate ของตัวหูฟัง ที่เขาจะใช้เนื้อไม้แท้ๆ ขัดเงามัน แถมลวดลายของตัวหูจะเป็นการ random สุ่ม ซึ่งลวดลายเนื้อไม้ของตัวหูฟังจะไม่ซ้ำกันเลย โดยตัวหูครับเขาจะขึ้นรูปด้วยเทคโนโลยี สาม มิติ เนื้อวัสดุจะเป็นเรซิน มีความเงามัน โดยตัวชุดหูฟังจะรองรับกับสายสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุ จุดเจ็ดแปด มิลลิเมตร ซึ่งตัวหูฟังครับเขาจะรองรับการถอดเปลี่ยนสายได้ ซึ่งสายสัญญาณที่ทาง AFUL เขาได้ให้มาครับจะเป็นตัวสายเกรดพรีเมียมที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามและลงตัว ตัวปลั๊กขั้วสอง pin จะเป็นวัสดุโลหะมาพร้อมกับท่อหดที่ปรับส่วนโค้งให้เข้ากับใบหูเวลาสวมใส่ได้อย่างสบาย ตัวสายจะเป็นแบบถักแปดเคลือบด้วยลิสที่จะช่วยลดการเกิดคราบที่ตัวสาย โดยภายในตัวสายครับก็จะใช้เนื้อทองแดงผลึกเดี่ยว ที่มีความบริสุทธิ์สูงระดับ หก เอ็น เนื้อสายไร้ออกซิเจนทำให้นำสัญญาณเสียงได้เป็นอย่างดีโดยตัวชุดหูฟังครับจะมีให้เราเลือกซื้อด้วยกัน สอง รุ่น คือรุ่นหัวสัญญาณแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร และรุ่นหัวสัญญาณแบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร ให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกัน โดยในส่วนของน้ำหนักของตัวชุดหูฟัง AFUL Dawn-X นะครับผม ตัวหูฟังจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สิบเจ็ด กรัม โดยในส่วนของสายสัญญาณครับจะมีน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด กรัม และน้ำหนักรวมของตัวชุดหูฟังและสายสัญญาณเมื่อประกอบรวมกัน น้ำหนักรวมจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด กรัม เรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ภายในกล่อง AFUL Dawn-X กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ในกล่องที่ผมเปิดครับจะเป็นรุ่นหัวสัญญาณแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร และเมื่อเราเปิดกล่องออกมาครับ ก็จะเจอกับตัวชุดหูฟัง AFUL Dawn-X อยู่ภายในกล่อง จากที่ได้ลองจับตัวหูฟังครับ ต้องบอกเลยครับว่าตัวชุดหูฟังค่อนข้างมีน้ำหนักระดับหนึ่ง เพราะด้านในอัด driver ถึง สิบสี่ ตัว ตัวชุดหูฟังขึ้นรูปได้อย่างสวยงาม โดยเฉพาะหน้า faceplate ครับเขาจะเป็นเนื้อไม้ที่ไม่ซ้ำลายกัน และขัดเงาออกมาได้อย่างสวยงาม ตัว body ยังคงเป็นวัสดุเรซินตามเอกลักษณ์ของทาง AFUL และในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆภายในกล่องนะครับก็จะมีชุดสายสัญญาณแบบ สอง pin ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด มาให้ หนึ่ง เส้น ชุดจุกหูฟังเนื้อซิลิโคนที่ให้กันมาอย่างจุใจถึง สี่ ชุด แถมยังแยกกล่องมาให้อย่างพรีเมียม จะมาพร้อมกับแปรงทำความสะอาดจุกหูฟัง ตามมาด้วยกล่องเคสหนังเก็บหูฟังสุดพรีเมียม รวมไปถึงคู่มือการใช้งาน และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ AFUL Dawn-X แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าอุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้นนะครับ โดยแนวเสียงของตัวชุดหูฟัง AFUL Dawn-X ซึ่งโดยรวมครับเขาจะเป็นชุดหูฟังที่เน้นรายละเอียดของเนื้อเสียงและฟังสบาย เป็นเนื้อเบสที่มีความกระชับขนาดปานกลาง ลงได้ลึกและเก็บตัวไว มีความนุ่มและขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ ซึ่งจะเด่นในย่าน mid bass ที่มี sub bass คอยเสริมจังหวะให้อย่างลงตัว เป็นเนื้อเบสที่ฟังสบาย ไม่กระแทกกระทั้นจนรู้สึกอึดอัดรวมไปถึงเสียงในย่านกลางที่มีความโดดเด่น เนื้อเสียงมีความใสสะอาดและสมดุล โดยเฉพาะเสียงร้องที่โดดเด่นนำออกมา และเสียงดนตรีที่มีความใสชัดเจนเป็นธรรมชาติ รวมไปถึงย่านเสียงแหลมที่ทาง AFUL เขาได้ทำการปรับจูนได้อย่าง smooth และนุ่มนวลมากๆ เป็นปลายแหลมที่หางเสียงลากไปได้ไกล และลดความคมของปลายแหลมออกมาได้อย่างนุ่มนวล เป็นเสียงแหลมที่สะอาดและเคลียร์ โดยเฉพาะเสียงของชิ้นดนตรีที่ขับออกมาได้อย่างชัดเจนปลายแหลมลากไปได้ไกล และให้ความเป็นประกายของเนื้อเสียงได้อย่างชัดเจน ในด้านเสียงร้องครับเขาจะแอบนำขึ้นมาด้านหน้าเล็กน้อย ให้เนื้อเสียงที่มีความนุ่มนวล smooth โดยเฉพาะเสียงนักร้องหญิงที่มีความสมดุล และขับออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ รวมไปถึงด้านเวทีเสียงครับจะโดดเด่นในด้านกว้าง ซึ่งเป็นจุดเด่นของชุดหูฟังรุ่นนี้ ที่ให้เวทีเสียงที่กว้างแต่ไม่ถึงกับโล่ง โดยเฉพาะการแบ่ง layer ของเนื้อเสียงในแต่ละชั้นสามารถระบุตำแหน่งได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นเสียงร้องหรือเสียงดนตรีก็สามารถแยกมิติและทิศทางออกมาได้อย่างชัดเจน สมกับเป็นการปรับจูนชุดหูฟังจากทาง AFUL ให้ได้เนื้อเสียงที่ฟังสบาย และยังคงได้รายละเอียดของเนื้อเสียงที่มีความชัดเจนและลงตัวในทุกย่าน โดยรวมผมรู้สึกว่าชุดหูฟัง AFUL Dawn-X จะเป็นชุดหูฟังที่ทาง AFUL เขาได้ทำการปรับจูนมาได้อย่างลงตัวมากๆ โดยเฉพาะเวทีเสียงครับที่มีความกว้าง แต่ยังคงให้น้ำหนักของเนื้อเสียงที่มีความชัดเจน ฟังสบาย แถมเสียงแหลมยังสามารถดึงรายละเอียดออกมาได้อย่างชัดเจน และยังเป็นหูฟังที่ขับง่าย ไม่กินโอห์มเยอะ ซึ่งสเปคของตัวหูฟังครับ ค่า impedance เขาอยู่เพียง สิบห้า โอห์มเท่านั้น และยังเป็นชุดหูฟังที่จูนเสียงให้เข้าถึงง่าย ฟังได้เรื่อยๆ สบายๆ สมกับเป็นชุดหูฟังตัวท็อประดับเรือธงที่ทาง AFUL เขาได้ทำการปรับจูน คุณภาพเสียงได้อย่างมืออาชีพ ผมจึงไม่แปลกใจเลยครับว่าสินค้าล็อตแรกมาก็หมดสต็อกในทันที และตอนนี้สินค้าล็อตใหม่ก็เข้ามาถึงเราแล้ว หากเพื่อนๆสนใจครับแวะมาสอบถามรายละเอียดจากทีมงาน Holysai ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับกับตัวชุดหูฟัง AFUL Dawn-X ตัวนี้ แวะเข้ามาพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามเทปรีวิวกันมาโดยตลอด และในสัปดาห์หน้าจะมีสินค้าตัวไหนน่าสนใจมาให้เพื่อนๆได้ทำความรู้จักกัน อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและเจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ